5 อาชีพที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ควรทำ เพราะเป็นการสร้างวิบากกรรมติดตัวเราไปค่ะ 1. ค้าอาวุธหรือเครื่องมือที่ใช้ทำกัน เช่น 2. ค้าสัตว์ คือการค้า ทำให้หมดอิสรภาพ เช่นการค้าสัตว์ ค้า หรือการใช้แรงงานอย่างทารุณ 3. ค้าขายเนื้อ หรือค้าสัตว์ให้เขาเอาไป เป็นการส่งเสริมให้ทำผิดศีลข้อ 1 ค่ะ 4. ค้าของมึน ยาติด เป็นเหตุให้ผู้เสพเกิดความประมาท 5. ค้ายา ยาที่เป็นอันตรายต่อชีวิต เช่นยาแมลงค่ะ 5 ข้อนี้คืออาชีพที่เราไม่ควรทำและไม่ควรชักชวนผู้อื่นทำ อาชีพที่ดีไม่ใช่แค่ได้เงินเยอะ แต่ต้องไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นนะคะ ใครที่ประกอบอาชีพที่กล่าวมานี้ ถ้าเลิกได้เลิกนะคะ แต่ถ้ายังเลิกไม่ได้ ก็ให้สั่งสมบุญทุกบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลัง แล้วอธิษฐานจิตเอาบุญช่วย ขอให้ได้อาชีพใหม่ที่เป็นสัมมาอาชีพ และจำไว้นะคะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ ก็ยังมีเวลาให้เราได้แก้ไขค่ะ